เอาละผมก็สวัสดีครับนะครับผมเยี่ยมผู้รายการ Lankaboy เช่นเคยครับผมในกันอยู่ในช่วงสาระยังมีอยู่ใน อี พี ที่สี่ครับผมก็สำหรับใน อี พี นี้ในคลิปนี้นะผมจะมาเป็นเรียกอะไรมาบอกข่าวสาร ใหม่นะฮะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับของเล่นลาย Godzilla หรือที่เรารู้จักที่ผมรีวิวในช่องก็คือ sh monster art นั่นเองครับของทางแบนไดนะ มันเหมือนกับว่าจะมีงานของโชว์ของเล่นที่ญี่ปุ่นนะมันจะมีได้มีการเปิดตัวของเล่นในลายนี้ นะฮะ ใหม่มาสองตัวซึ่ง จะเป็นตัวแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากดูก็สามารถเข้ามาได้ที่เว็บนี้เลยนะครับนี่ ขึ้นตามนี้เลยเป็นของทาง sh monster art นั่นเองครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ใช่เป็นตัวที่ตัวใหม่นะแต่เป็นตัวที่เขาเรียกอะไรเป็นตัวที่เอามาย้อมสีแล้วก็เอามาขายต่อนะครับขายใหม่เออไม่ใช่ขายต่อดิก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะก็เนี่ยเข้ามาเว็บได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็จะมันก็จะบอกอะไรต่างๆนานานะฮะนี่ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้แต่ว่า นี่ฮะเรามาดูกันที่นี่ Godzilla Line Up นี่เห็นไหมเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไร โอเค นี่คือหน้าตาของเจ้า sh monster art Godzilla ทั้งหมดที่เขา เอ่อมีที่เคยมีมาแล้วก็ที่จำหน่ายไปแล้วนะครับนี่ก็มีประมาณนี้ มีเยอะมากซึ่งใครที่ดูคลิปผมในคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปที่ผมได้บอกว่า Godzilla ไอเนี่ยในไลน์เนี่ยมีกี่ตัวก็ถ้าใครไม่เข้าใจนะก็สามารถมาดู ที่นี่ได้เลยนี่มันก็จะบอกทุกอย่างเหมือนกัน มีทุกตัวเลยมีทุกตัวเลยรายละเอียดมีทุกอย่างนะครับโอเค นี่ เห็นไหมฮะนี่คือ สองตัวนี้ครับ แน่เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแรกกันเลย นี่ฮะนี่ก็คือเจ้า Biollante นั่นเองครับซึ่งตัวนี้มีความพิเศษก็คือจะเป็น Biollante Special Color Version หรือว่าเป็นตัวที่ทำมา ทำสีมาใหม่แล้วก็กลับนำกลับมาวางจำหน่ายใหม่นะครับนี่เห็นไหม นี่ก็คือ Biollante Special Color Version นะครับก็เป็นของทาง Bandai Premium Web Shop Exclusive นะก็คือเราต้องสั่งซื้อทางนี้หรือว่าเป็นร้านรับฝากซื้อของในไทยก็มีหลายร้านอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ จะวางจำหน่ายเมื่อ ไม่ใช่จะวางจำหน่ายในวันที่สิบสอง สองพันยี่สิบก็คือเดือนธันวาคมปีนี้นั่นเองครับราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น เยนนะครับ คูณ ศูนย์จุดสาม หรือเปล่า ประมาณนี้ฮะ เก้าพัน บาทนะฮะตัวนี้เป็นตัวออกมาเป็นตัว Special Color Version หรือเป็นตัวใหม่นั่นเอง มีตัวใหม่ดิตัวที่ทำสีใหม่นั่นเองนะฮะแล้วก็นี่ครับอีกตัวหนึ่งก็คือ Godzilla สองพันหนึ่ง Heat Ray Version นะครับผม ก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัว เหมือนกับ Biollante ฮะก็คือเป็นตัวที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนี่แต่ว่าตัวนี้ก็คือเขาจะทำสีมา นี่ประมาณนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะเอารูปสีเอาอะไรให้ดูแล้วกันก็วางตัวนี้วางจำหน่ายวันที่สิบเอ็ดในเอ้ยเดือนที่เดือนสิบเอ็ดหรือเดือนพฤศจิกา ของทางญี่ปุ่นนะ ส่วนอเมริกาจะเดือนธันวา อ่า ตัวนี้ก็ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย เยนนะฮะ เก้าพันเก้าร้อย เยนคูณ ศูนย์จุดสาม ประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เข้า แต่ว่าถ้าเข้าไทยมาก็ประมาณสัก สามพัน ขึ้นนะผมว่า ก็เนี้ยเป็นสองตัวนี้ ส่วนพวกนี้นี่ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งครับ เป็น เอ่อ เป็น premium exclusive อะไรของเขาเนี่ย เป็นก็อตซิลล่าที่โปร่งใสเป็นสีอย่างนี้ทั้งตัวเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นสองตัวนี้ครับ ก็คือ Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ หรือ Godzilla ตัวตัวแรกนั่นแหละ แต่เขาก็จะเอามาวางจำหน่ายใหม่นะฮะ นี่เป็น reissue นะฮะ กับตัวนี้ฮะ Godzilla สองพันสอง นั่นเองครับ แล้วเอ่ออย่างที่ผมบอกไปว่าสองตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวใหม่ยังไงนะผม เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาให้ดูนะครับ นี่อยู่ไหน นี่ฮะ เห็นไหม ก็คือเจ้า Godzilla สองพันหนึ่ง มันเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ประมาณนี้เลย เอ้ย ไหนเนี่ย นี่ มันเคยออกมาก่อนแล้วอะ แต่ตัวเนี้ยคือตัวก่อนตัวแรก เขาเรียกอะไร เจน ตัวแรกอะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เขาเอามาทำสีใหม่แล้วก็มาขายใหม่นะ ส่วน Biollante นี่ฮะ ก็เคยออกมาแล้วเหมือนกัน เคยออกมาวางจำหน่ายแล้ว อ้าว ดูรูปไม่ได้ ก็คือตัวเนี้ยออกมาจำหน่ายประมาณสักนานแล้วอะ โคตรนานนานมากแล้วอะ นะฮะ ก็คือแต่ว่าค่อนข้างหายากเหมือนกันนะตัวอย่างนี้ แต่ก็ในไทยก็เป็นหมื่นนะครับ ราคาตัวเนี้ย แต่มาใหม่นี้ก็เป็นหมื่นเหมือนกันแหละผมว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู เอ่อ เจ้าสองตัวนี้เนาะจะเป็นมีลักษณะยังไงนะครับ รูปภาพของมัน อ่ะ นี่นะครับ มากันที่ตัวแรกนะครับผม ตัวแรกก็คือเจ้านี่ไงครับ Godzilla สองพันหนึ่ง Heat Ray Version นะครับ หรือเป็นเวอร์ชันที่ได้ทำสีมาให้เรียบร้อยแล้วจากทางโรงงานหรือจากที่ผลิตนะครับผม นี่ก็จะมีประมาณนี้ ก็ข้างหลังก็จะลงสีไปด้วยสีฟ้าขาวนะครับ เหมือนกับตอนที่มันกำลังจะพ่นไฟออกมา แล้วก็ข้างที่ปากมันด้วยนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ นี่ นี่คือรายละเอียดของมันนะ ส่วนตัวแรก ตัวเวอร์ชันแรกก็คือมันจะไม่มีง่ายๆคือเป็นสีดำธรรมดานะ ไม่มีอะไรพวกนี้ ไม่มีสีเพิ่มอย่างนี้ อ่ะ ส่วนตัวต่อมาก็คือ นี่ เห็นไหมฮะ Biollante เดี๋ยวผมหาเลย หาเลยดีกว่า Biollante Biollante Special Color Version อ้าว นี่คือตัวธรรมดานะ ที่เห็นนี่คือตัวธรรมดาที่เคยออกมาก่อนแล้ว แต่นี่ก็คือจะเป็นตัวที่เอามารีเมคหรือทำใหม่นะฮะ เป็นตัวย้อมแมวย้อมสีนั่นเอง ก็คือง่ายๆก็คือ มันก็จะ นี่คือสีของตัวแรกนะ ก็จะเป็นเขียวแบบเขียวเข้มหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ สีมันก็จะออกแนวแนวแบบนี่ แบบเขาจะลงสีใหม่อะไรอย่างนี้นะ นี่ก็ประมาณนี้เลย นี่ ก็ใครที่อยากดูรูปเพิ่มเติมสามารถไปดูในใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมก็เนี่ยดูได้ตามนี้เลย เขียนตามนี้เลยก็ได้นะครับผม ก็มันก็จะมีมาเป็นสองตัวนี้ตัวใหม่มา นี่ โอเค ก็เดี๋ยวก็ขอจบรายการลังกาบอยในช่วงสาระยังมีอยู่ใน อี พี สี่ ไว้เท่านี้ก่อนครับ จะมีข่าวสารอะไรต่างๆนานามาแจ้งในอีกใน อี พี หน้าก็อย่าลืมติดตามรับชมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย